ลึกเลย สวัสดีครับผมอยู่กับช่องเสียสารรถแห่ภูสิทธิ์ครับ วันนี้พามาชมเครื่องเจาะน้ำครับ ครับแสนบาดาลครับผม นี่ครับยก ท็อปขึ้นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ เอามารีวิวอ่าเอามา modify ใหม่ครับใส่เครื่องใหม่ครับผม นี่คือการเจาะครับแบบไม่ต้องเล่น control ครับผม เดี๋ยวพามาชมครับ นี่ครับ ลงเองครับเจาะเองครับ นี่ครับ นี่ครับ ลงลงเองเลยครับผม ตอนนี้วางเครื่องใหม่ครับแต่ก่อนเครื่องสี่สูบครับตอนนี้เป็นเครื่องหกสูบครับนี่ครับช่างครับ นี่ครับ นี่ครับเจาะเองครับไม่ต้องเล่น control ครับผม เดี๋ยวพาไปชมเครื่องกันครับ <laughs> อันนี้ปล่อยลงเองเลยครับไม่ต้องเล่น control ครับ นี่ครับผมพามาชมเครื่องครับ ใส่ปั๊มใหญ่เลยครับ ตอนนี้เครื่องฮีโน่หกสูบครับ วางเครื่องใหม่ครับ โบหวานหวานครับผม วางเครื่องเสร็จหมาดๆครับ มาดูระบบครับผม เครื่องเจาะน้ำครับ นี่ครับช่างเจาะครับ อันนี้ตอนนี้ยกขึ้นครับผม เครื่องเจาะน้ำครับผม อันนี้อันนี้คือการ อ่าปล่อยให้มันลงเองครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูตอนมันลงครับ เราไม่ต้องเล่น control ครับผม ปล่อยให้มันเจาะเองเลยครับ ย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเจาะเองเลยครับเราไม่ต้องเล่น control ครับผม อยากติดตั้งก็มาที่ร้านโชว์พัฒนาการช่างกันได้ครับ เครื่องเจาะน้ำนี้ก็เจาะได้ หลายปีแล้วครับตอนนี้เอามาวางเครื่องใหม่ครับแล้วก็ใส่ชุดแพรใหม่ครับ แต่ก่อนนะครับ อ่าปั๊มยี่สิบห้าครับตอนนี้ใส่เครื่องหกสูบก็ใช้ห้าสิบสองนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับผม ชุดแพรก็ ใส่อันใหม่นะครับ นี่ครับพามาชมกันเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับเครื่องตอนทำงานครับว่าจะสู้แค่ไหนครับเอามาใหม่ครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูเครื่องเรามาดูตีนช้างก่อนครับ เครื่องเจาะน้ำต้องมีตีนช้างนะครับเพราะว่าต้องมีระดับนะครับถ้างั้นเจาะไม่ตรงครับ นี่ครับตีนช้างสองตัวนะครับ ซ้ายขวาครับผม เดี๋ยวจะบอกให้ช่างเขาลงตีนช้างให้ดูนะครับแล้วก็เราจะมาดูเครื่องว่าจะสู้ไหมครับ กระแทกดีมากครับผมเดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับ ครับมาดูการดีดตีนช้างขึ้นครับ นี่ครับโอ้โหดูครับเครื่องครับ นี่ครับข้างข้างขวารถครับ โอ้โหได้ยินแต่เสียงท่อนี่ก็สุดจัดนะครับ นี่ครับต้องดีดให้ตรงนะครับถ้างั้นเจาะไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะเบี้ยวนะครับ นี่ครับเสมอแล้วครับ เดี๋ยวพามาชมท่อกันครับ สอบถามได้ครับช่างแสนบาดาลครับผม โอเคครับผม คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ โอ้โห โหดมากครับ โหดมาก เครื่องหกสูบเลยนะครับ เจาะลมครับผม ยิงเอครับผม นี่ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม